เทศกาลไหลเรือไฟไงเนี่ยอันเนี้ยมันจะเป็นประดับไฟแต่ก่อน
อืม
พ่อพี่มานั่งดูอยู่ พ่อพี่พากันมาอยู่
เป็นจังหวัดหนึ่งที่น่ามาเที่ยวนะ
มันเป็น slow life ไง
น่าแบบ เออน่ามาพักผ่อนแบบประมาณว่าแบบว่าฉันไม่ต้องการยุ่งกับใครฉันจะมานั่งชิว
พี่บีคงได้รูปเยอะ
ๆใช่ แต่ที่นี่ดูเขาให้ความสำคัญกับสถานที่ราชการ
ฟังเพลงก่อน
ฝั่งลาวจ้า
ฉันเคยคุยกันทุกวันแล้วชีวิตก็พัด อันนี้ก็สวยการท่องเที่ยวเนี่ย
อ่าฮะ
คือสถานที่มันเป็นแบบโบราณแบบสมัยโปรตุเกสไหมถ้าแบบเนี้ยศิลปะโปรตุเกสป่ะ
ใช่ใช่ สวย
การนางแบบไหมคนขับรถ
นี่ค่ะ
โชเฟอร์ค่ะ
โชเฟอร์แล้วก็ผู้นำเที่ยวตลอดทริปนี้ค่ะอุ้ยไปรษณีย์
โอ้สวย
สวยนะ
เธอสบายดีไหมในวันที่เหงาอยู่ได้ไหม อยู่ตรงนั้นได้ไหมเธอร้องไห้เธอ
ฝั่งโน้นจะเป็นลาวนะคะทุกคน
ทริปหน้าค่อยข้าม
แต่รอบ แต่รอบนี้เราไม่ได้ไป
ถ้าไม่ถ้าจะข้ามต้องเดี๋ยวต้องบอกเพื่อนไงให้เพื่อนพาข้าม
อ่าฮะ รอบนี้เราไม่ได้ไปค่ะรอทริปต่อไปจะไปนอนฝั่งลาว
เพราะมันจะมีน้ำตกสวยๆวัดสวยๆอยู่ฝั่ง
อ่า อันนี้เข้าถนนคนเดินเมื่อคืน ศาล ศาล อะไรนะหมื่นหมื่นอะไรจำไม่ได้แล้วอะอยู่ขวามือ
เลยหอนาฬิกาไหม
ใช่ค่ะเลยหอนาฬิกาไป เจ๊บีอ่ะแกชอบนะเจ๊เห็นตึกหลังหอนาฬิกาปะ
อืม
เจ๊บีแกชอบเมื่อคืนแกยืนถ่ายอยู่แสดงว่าแกตั้งใจมาเดินมาถ่ายตึกนี้
หาที่จอด
แล้วก็ มันก็จะมีแบบที่จุดเช็คอินอยู่ที่ว่าเป็นชื่อนครพนมเมื่อกี้ผ่านมาละ
โอ้ไม่ได้ไป
นี่ไงเจ๊บีแกชอบตึกนี้อยู่เนี่ยนะที่อยู่ใน list ด้วยอ่ะที่ต้องมาถ่ายรูปอ่ะ
ไม่เราไม่มีที่จอดหา
เราอยากถ่ายด้วยใช่ไหมถ่ายสำคี
ไม่หาที่จอดนะเจบีอยู่ตรงไหนอะ
นั่นน่ะสีแดงอ่ะเห็นยังไปอีกนิดนึง
ไม่ต้องจอด
ตรงกำแพง
หาที่จอดไหมอะ
โอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ
น้ำลองดูจะเอาอะไร ไม่ได้
โอเค
ข้าวซอยคือเป็นยังไงข้าวซอย หนูสั่งแล้ว
เช้าค่ะ อันนี้โจ๊กหมูนะ ใส่หมูยอด้วยทุกคน
ถ้างั้นกลับขอนแก่นตอนเช้าก็ต้องเป็นอาหารเช้าแต่มัน
ข้าวซอยค่ะ
ค่ะอันนี้หมูยอ
ก็
หมูยอกินกับข้าวซอย
หมูยอกินกับข้าวซอย
อันนี้
ปังโก เขาลืมน้ำเปล่าหนูหรือเปล่า
อันนั้นหรือเปล่าน้ำ
นี่กินโจ๊กด้วยนะ ใส่หมูยอ
เออหมูยออร่อย
ก็อันนี้หมูยอต้มใช่ไหมคะหมูยอต้ม
ข้าวเขาก็อร่อยนะ
หมูยออร่อย
เอาอีกไหมหมูยอ เอาแบบทอดดูอันนี้นึ่งเอาแบบทอดดูไหม
ได้ลองแบบทอด
พี่คะพี่คะ
เดี๋ยวรอเขามาส่งอะไรอีก
เอาหมูยอทอดหน่อยจาน
เจ๊เดี๋ยวเจ๊กินกับน้องนะ อันเนี้ย
นี่เครื่องปรุงอันนี้ เดี๋ยวเอาไปใส่ได้ปะ
อันนี้คือ ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บค่ะ
ก๋วยจั๊บยวนใช่เอาก๋วยจั๊บยวนอ่ะ
เส้นลาว
เส้นลาวเดี๋ยวจะชิมให้ดู โจ๊กก็อร่อย
กินตุนไว้ก่อนข้างหน้าไม่รู้มีอะไรมั่ง
ใช่
เอาตะเกียบให้พี่
ทุกคนอันนี้มันจะไม่เหมือนบ้านเรานะ ถ้าบ้านเราจะดองพริกใช่ไหม ที่นี่เขาจะแบบน้ำส้มเพียวๆเลยอะ เมนูต่อไปคือข้าวซอย อันนี้สีเหลืองก่อนนะสีเหลืองน่าจะขมิ้น
อร่อย
อืม โอเค อันนี้ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวน่ากิน
เออแปลกดีอร่อยอ่ะ อร่อย อร่อยค่ะ
มันเอาไว้แค่นี้แหละอยากชิมน้ำซุปเฉยๆ
นี่คือใบเตย เดี๋ยวจะไปหาความหมายให้นะว่าข้าวโครยเขาทำยังไงนะ เดี๋ยวค่อยไปหาในเน็ต
เออน้ำซุป
ฮะ ค่อยไปหาในเน็ต อร่อย สีขาวผสมกับ อะไรนะ ลูกเดือย อันนี้อร่อย อันนี้เหมือนหน้ากระฉีกอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
เพราะนี่คือข้าวเหนียวหน้าต่างๆใช่ไหม
ใช่ ใส่งาใส่
อันนี้ไม่น่ากระฉีก
ถั่วเขียว
อร่อย
แต่จริงๆอ่ะถ้าได้กินข้าวต้มเวียดนามอ่ะที่เป็นข้าวต้มหมูอร่อยมากเลยนะ
อืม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 แต่นี้โอเคนะ
นี่ไม่รู้หาซื้อที่ไหน สกลนครเนี่ยถ้าไปสายเนี่ยไม่ทันเลยนะหมด
อันนี้คือที่กินโจ๊กเพราะว่า เขาใส่หมูยอ เออโจ๊กกับหมูยอมันเข้ากันนะ
แต่มันก็เป็นซุ้มไฟซุ้มมัน
หมูยอทอดค่ะ
ก็ไม่ควรแยกอ่ะ แต่ถ้าไปเยอะๆต้องให้เขาตัดโต๊ะยาวเลยอะ
เจ๊เอาชิ้นสุดท้าย
เป็นแบบว่าไม่พออะ
อันนี้ของเจบี
ร้านนั้นก็เล็ก ร้านริมคลองที่เราเคยไปนะก็เล็ก ไม่พอ
กาแฟดริปเวียดนามนะครับ
อืม
ขอบคุณค่ะ
คราวหน้าลองดริปใส่ไข่
แปรดิบเวียดนามค่ะ
เอ้าหนูขับรถแล้วเมื่อคืนก็นอนไม่ค่อยหลับแปลกที่
จะเป็น หมูยอทอด
ได้นอน2 ชั่วโมงเองแต่ก็โอเคอยู่ไม่มีปัญหา จะกี่ปีจะมาเจอกันแบบนี้เออ
เมนูต่อมา
โอ้ยเจ๊ขอใบเสร็จ
ก๋วยจับยวนเส้นลาว
เดี๋ยวหนูส่งรายละเอียดไปให้ขอใบเสร็จเดี๋ยวน้องเดี๋ยวหนูบอกต่อก็ได้ เออเออ เห็นไหม โทรมาปรึกษาเราเจ ใหญ่ของตระกูลเวลาจัดงานบ้านเพราะว่าคนประมาณ20 คนญาติมารวมกันไงพี่ชายมาที่นี่แล้วพี่สาวมาจากบรูไนด้วยกับหลาน เราก็เลยจะรวมพลกินข้าวประมาณ20 คน ดีนะที่เราไม่แวะสกลเพราะว่าสกลไม่มีคนอยู่มีแต่แม่บ้านแต่ถ้าไปนอนอ่ะได้แกก็ให้นอนรีสอร์ทนอนฟรี
เดิน 2-3 ก้าวก็ถึงค่ะ
ตรงเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรนะลานอะไรจันอะ
ลานจันทร์
หน้าวัดนี่ใช่ไหมหน้าวัดที่แค่นี้เอง
อะไรนะ
ครับได้ครับยินดีรับใช้ครับ
ยินดีรับใช้ครับน้องหนูมันไม่เคยนั่ง
นี่นั่งตุ๊กตุ๊กเขาเรียกอะไรตุ๊กตุ๊กไหมพี่
โอ้ยเย็นดี
ครับสกายแลบครับ
สกายแลบ
สกายแลบสกายแลบนครพนมค่ะ
ลงรถกระบะ อากาศเย็นดีอยู่นะถ้านั่งรถแบบนี้นะ
อืม
แต่ถ้าเดินก็เหงื่อตก
ถึงยัง ใช่ ถึงยังเจ๊
เอาเขาจะมาจอดท้ายรถเราป่ะ
ตรงวัดโอกาสอะค่ะก็ตรงประตูเลย
นั่นแหละค่ะตรง รถกระบะนี้แหละค่ะ
ครับผม
จอดนี่แหละ
ครับผมแถมป้ายหนึ่งนะครับ
ทำไมเขามาใช่
แถมป้ายหนึ่ง
แถมป้ายหนึ่งครับ
ทำไมเขามาจอดขวางรถเราอะ
<laughs> โอเค เขาอยู่ไหมอะ
เขาอยู่ครับ
เนาะ
โอเคโอเค
อ๋อโอเคค่ะ เดี๋ยวจ่ายตังค์
<laughs>
แต่ก่อนขายของเยอะมาก
ลานพนมนาคา ซึ่งจะมีพญาศรีสัตนาถนะคะ
คืนมันต้องเหลือเงินไว้ค่า
นี่ที่เขาวิ่งกันเขาอ๋อแสดงว่าเขาจัดงานตรงนี้ ต้องแถวนี้ไหมถึงจะแบบว่าเห็นเวลาถ่ายรูปเห็นชัด แต่เราต้องไปไหว้ตรงโน้นนะ มันจะมีคำกล่าวบูชาอยู่ นครพนมค่ะ อุ้ยได้น้ำมนต์มาด้วย
พี่นั่งค่ะไม่ต้องถอดรองเท้า
ไม่ต้องถอดเหรอ
ตรงนี้ได้ไหม
อ๋อ
ไปเห็นไป เรือเขาจะพาเลาะอันเนี้ย จะพาขับรอบ
วัดพระธาตุพนม วรมหาวิหารนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินไปสักการะพระธาตุพนมกันนะคะ ต้นโพ พุทธโพธิญาณ นู่นค่ะทุกคนข้างหน้าคือวัดพระธาตุพนมนะคะ สวยมาก ประตูพระศรีมหาโพธิ์ ค่ะทุกคนพระธาตุพนม โอเคจะถอดรองเท้าก่อนนะคะ วนรอบพระธาตุพนม3รอบนะคะ
แกงอันนี้ก็ได้เหมือนกัน นะขอบคุณอนุโมทนาบุญพี่น้องจากจังหวัดศรีสะเกษ นายเชษฐ์นางจงรัก ขอครอบครัวหลวงทองด้วยนะครับพี่น้องจากศรีสะเกษหลวงพ่อโตคู่บ้านถิ่นฐานปราสาทขอม ข้าวหอมกระทิงเทมีสวนสมเด็จเปลี่ยนคุณมงคลงาม รวมถวายจตุปัจจัย
ภะคะวา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญู
นางประไพประวันศรีสะเกษ100 บาทนวดเติมแม่หมิวพร้อมลูกหลานจากสงขลา100 บาท นางวิราสินีแสงคำพร้อมครอบครัวจากสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่100 บาท นายสถิต คำแฝงพร้อมครอบครัวจากศรีสะเกษอีก100 บาท ขอบคุณพี่น้องศรีสะเกษ เรือดีเรือดังศรีสะเกษนะครับขอบคุณฟ้ามหาราชในทั้งหลาย ห้องน้ำนะครับออกประตูนี่ไปเลย ถ้าใกล้สุดนี่หมอจะไป เขียนเลยครับผม ท่านเขียนชื่อนามสกุลจังหวัดครับผม
สามีปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญา
พระธาตุนครพนมค่ะ
ขออนุโมทนาบุญพี่น้อง
ตอนนี้เรากำลังจะไป เรณูนครนะคะ อยากมีชีวิตใหม่ ไม่ต้องมีเธอมา
จริงๆแล้วไอเรนูนคร
ต้องเจอกับสายตาเย็นชากันอยู่
แต่ที่แบบว่าเป็นจีนเขาอะ แต่จะไม่รู้ว่าร้านไหนนี่ไงว้าว
เจ็บปวดเสมอ
อยากได้ไม่ใช่เหรอ
ที่ต้องเจอกัน
ไม่สนครับ
เอ่ยปากต่อกัน
เราบอกว่าหลานอยากได้
เหมือนคนใหม่
พอเราบอกว่า ไม่สน
ไม่ใช่มันเอาไปไม่ได้
พับได้ พับได้มันไม่ได้ใหญ่
ได้เหรอ
พับได้ค่ะ
ใกล้กันช้ำใจยิ่งกว่า
เรื่อยๆซอกๆเขา แต่ก่อนซื้อนะเพราะว่ามันดัง
แต่หนทางทางของเรา
ผ้าเต็มเลยผ้าแบบผ้าไทยผ้า
ไม่มีให้เลือกเท่าไร
เที่ยวนะ
เจ็บเท่าไร ก็ต้องรับมา อีกนานนานเท่าไรมันจึงจะจบ
อีก200 เมตรเลี้ยวซ้าย
จบไปไปให้ไกล
เดี๋ยวเที่ยวเป็นไปเยอะช่วงนึกถึงมันจะแบบว่าเหมือนนครพนมนะพี่
ไกลกันสุดตา อยากมีชีวิตใหม่ ไม่ต้องมีเธอมา ต้องเจอ
ซ้ายแล้วเลี้ยวขวาถึงแล้วพระธาตุเรณู
กับสายตาเย็นชากันอยู่ เจอกับสายตาเย็นชากันอยู
ตอนนั้นที่จำมาเขาปรับปรุงพอ่ดี
ธาตุเรณูนคร พระประจำพระธาตุอะไรนะประจำวันเกิด
ประจำวันเกิดของคนวันจันทร์
วันจันทร์นะคะ พระธาตุเรณูนะคะเป็นพระธาตุประจำวันเกิดคนเกิดวันจันทร์ค่ะ นี่
เทียนไปทางโน้น
ซื้อทางไหนคะ
ซื้อก็ได้ นี่ไงป้ายขาย เจ๊สามารถไหม
เออเก่งว่ะ
หนูสามารถเขียนจากล่างขึ้นบนบนลงล่างซ้ายไปขวาขวาไป
เออความสามารถพิเศษ
อีท เก่งไหม
สวยด้วย
เฮ้ย เอาไปกัน แล้วก็เข้าคอนะคะ
ไปไหว้เจ๊คนเกิดวันจันทร์ขอเข้ากล้องหน่อยค่ะ อันนี้ค่ะ วันจันทร์นะคะ พระธาตุเรนูนะคะ นี่ค่ะ พระธาตุเรนู
นั่งลง เอาแขนมา ไม่ต้องไป นี่เดี๋ยวมันอยู่ซื่อๆ นั่งลง แล้วกลับ
ไหน ไหน อัญชันอยู่ไหน อัญชันอยู่ไหน
มองไม่เห็นคุณรู้
แล้วจะอัญชันอยู่ไหน ใช่ ที่อัญชันอยู่ไหน ที่อัญชันอยู่ไหน
แล้วนั่งกราบ กราบนั่งลงกราบก่อน กราบพระ
เขาอยู่ไหน
แล้วนั่งลงกราบก่อน กราบพระก่อน กราบ
อัญชันอยู่ไหน
แล้วลุกขึ้น โอ้ยเนาะ กราบ
พระธาตุเรนูนะคะ เป็นพระธาตุประจำวันเกิดคนเกิดวันจันทร์ค่ะ นี่
จะซื้อธูปเทียนกันทางโน้น
ซื้อทางไหนคะ
ซื้อก็ได้
ไปไหว้เจ๊คนเกิดวันจันทร์ ขอเข้ากล้องหน่อยค่ะ อันนี้ค่ะ วันจันทร์นะคะ พระธาตุเรนูนะคะ นี่ค่ะ พระธาตุเรนู